โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้มาเล่นไหมครับ SkyWars part ที่10หรือเปล่าน่าใช่
ผู้ชมกำลังจะเริ่มอ่ะต้องศึกษา
วันนี้ที่ดูแม่งอัดเยอะจัดเยอะสัสๆดูเลย
ไม่เยอะ
เฮ้ย 3 นาทีเองเฮ้ย3
ไอ เมื่อวานเยอะกว่าเมื่อวานเยอะกว่าเมื่อวาน8คลิป
นาทีเฮ้ย
ตอนนี้มึงจะจัดกี่คลิปดู
100คลิป
โอ้
ให้พ่อได้ไหมแม่
ไม่เอาหมวกก่อนได้ไหมเหี้ย
กูลงคลิปนี้อ่ะเนี่ยโมเดลหนึ่งโมเดลเรียนี่กันเดิม ไม่
กูลงหมดแล้วด้วยเอตา มาพี่ตามมา หูแม่งมามันมาถึงกลางหมดแล้วอะ ไปไหน อุ้ย
เหี้ยรูโต๊ะหูพ่อมึงตาย ตัดคลิป
เรียบร้อย
ตัดได้แค่4 นาทีเองเนี่ยปกติคลิปกูจะเฉลี่ย
เรียบร้อยเดียงไปอีกหนึ่งโอ้เอาปะล่ะ อุ้ยอุ้ย
สำหรับวันนี้ก็ต้องถึง
สำหรับคลิปนี้จบไปก่อนครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พันหน้าสวัสดีครับ